Journal รายงานเมื่อวันศุกร์ว่าธนาคารขนาดใหญ่รวมถึง JPMorgan Chase & Co และ PNC Financial Services Group กำลังแย่งกันจะซื้อ First Republic Bank หลังจากการยึดโดยรัฐบาลซึ่งอาจมาในสุดสัปดาห์นี้ หากธนาคาร First Republic Bank ถูกพิทักษ์ทรัพย์ จะเป็นธนาคารสหรัฐแห่งที่ 3 ที่จะล่มสลายตั้งแต่เดือนมีนาคม First Republic กล่าวในสัปดาห์นี้ว่าเงินฝากลดลงมากกว่า 1 แสนล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรก ขณะที่หุ้นของธนาคารปิดร่วงลง 43% ทำให้ราคาหุ้นร่วงลง 75% ของมูลค่าในสัปดาห์นี้ หุ้นสูญเสียมูลค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งในวันศุกร์และแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 2.99 ดอลลาร์ เรามาดูกันว่า First Republic Bank ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 14 มีสินทรัพย์ 2.12 แสนล้านดอลลาร์ หลังจากที่สภาพคล่องมากมายที่ออกมาจากเฟดช่วงโควิดทำให้แบงก์เหล่านี้ท่วมไปด้วยสภาพคล่องเงินฝากของ First Republic Bank เพิ่มขึ้น 2 เท่าตัวจาก 90,000 ล้านดอลลาร์เมื่อปลายปี 2019 กลายเป็น 1.76 แสนล้านดอลลาร์ในปลายปี 2022 ซึ่งเป็นเหตุให้แบงก์ต้องเร่งปล่อยสินเชื่อออกไปเพิ่มขึ้นประมาณ 85% ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียง 3 ปี จะเห็นได้ว่า พอเกิดวิกฤตขึ้น แบงก์จะมีปัญหาในการแห่ถอนเงินและสินเชื่อจะดูแลยากยิ่งขึ้นเป็นสาเหตุของแบงก์รัน ต้องดูต่อๆไปว่าจะเกิดขึ้นกับแบงก์อื่นๆที่นั่นอีกหรือเปล่า มาตามนัดเศรษฐกิจแบบนัดขอบคุณหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal และ Facebook ของดร.กอบศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ